โอ้ยมันจบแล้ว
กูบอกแล้ว
เอาเลย
กูบอกแล้วเชื่อกูดิ เก้า
รสชาติเป็นยังไงครับผม
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาชวนให้มึนเมา ไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ น่าจะ
ไปแล้วครับ
ถ่ายเลยวะถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Channel อย่างวะ
ไทยเหนือหรือเปล่า
Channel
เออได้แหละวิถีสถุน
วิถี
วิถีสถุน
วัยรุ่นของคนเหนือ
เออนั่นแหละ
นะครับผมวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราจะทำกันก็คือไปตกปลา
ครับ
แล้วก็ทำริมสระน้ำหลังบ้านผมเอง
นั่นแหละครับ
เป็นแบบว่า country เนาะเป็นแบบแนว country
ครับ
อ่ะแต่ก่อนอื่น เราต้องมีอุปกรณ์นะครับเราตกปลาโดยใช้เบ็ด นะ
เบ็ดอะไรครับ
เบ็ดราคา 5 บาท
ครับ อ๋อเบ็ด5 บาท
เมื่อก่อน5บาทนะครับ
งบประมาณ 5 บาท
ตอนประมาณ5 บาทตอนนี้น่าจะประมาณนั้น
อันนี้เรา
เดี๋ยวเราไปซื้อเบ็ดกันก่อนนะครับผม
ไม่ใช่เบ็ดอื่นใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
เบ็ดหลักเบ็ดอะไรเบ็ดไม้
20บาท ใช้ไม้ไผ่ในการทำ
ครับเรามาซื้อก่อนใช่ไหมครับ
แต่กูกินยามาแล้วมากินเหล้ามันจะ work หรอวะ
เออมึง
กระตุ้นอ่ะ
เป็นการกระตุ้นของเซลล์เม็ดเลือดขาวครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อ เบ็ดที่ เขาเรียกว่าร้านขายของทั่วไปก็จะมีนะครับ
เมื่อเลิกตี 3พี่ป่ะ
ดูฮะนุ
โกเฮงร้านโกเฮง
เบ็ดนี้เป็น item rare นะครับ บอกเลยใน71ไม่มีขายนะครับ item rare
เข้มเลย
ไปกันครับผม
เอาขึ้นก็ขึ้นเอา
ถ่ายต่อเนื่อง
ไปเลยไปเลยเอา เออเอาวะคนจริง วิถี biker ฮะ เสียเหรอ ไปไหนละไปไหนละไปพูดละเอา
แค่สองอันหรอ มีตั้ง5
สิบอะไรกี่บาทเอาไม่ได้เอากระเป๋ามา
บาท
บ้านค้างในเดี๋ยว
เหมาเบ็ดน้อยครับ
หมอเบ็ดไปหาปลาแล้ว
อะไรเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ผม10 บาทได้ไหมครับ ผมเอาตังค์ให้ผม10 บาท ผมมาเช้าเดียว
ได้เลย
ไม่ได้กระเป๋าตังค์มา
ได้เลยไม่เป็นไร
อันนี้
ผมครับผม
ขอบคุณครับ มาถึงแป๊ะเขา
ไม่เป็นยัง ใช้แฟนพอละ
ยูทูบเบอร์แล้วครับ ยูทูบ
จะเอาอย่างสีสปะ
เดี๋ยวมาแถวมามันแน่นอน
ขายของชำข้างบ้าน
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่ ไหนต่อ
เราก็กลับมายัง
กลับบ้านใช่ไหม
ต้อง
อ๋อโอเคพี่ มึงเอาตังค์มาจ่ายมึง
10 บาทเดี๋ยวบอกมาจ่าย
มีการสั่นคลอนของภาพ มาครับเรามาถึงบ้านนะ ปึ๊บ
นี่คือ
วิธี
ข้อดีของร้านของชำ นะครับร้านของชำที่บ้านก็คือว่า เราเนี่ย สามารถที่จะติดเงินเขาได้10 บาท
ถ้าเขาไม่มานะเขาไม่มาถึงบ้านเลยนะ
เหรอแต่เราไปซื้อเบสอ่ะอัน10 บาทอ่ะเอาจากไปซาวเดียว แต่เอามาสามอันอ่ะ
<laughs>
แปะไว้ก่อน
แวะปลาไหลไว้ก่อน
แล้วเมื่อใดจะมาคืนเขา
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปคืนให้เขาหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วอันนี้ของคุณบัสนะครับ
นะครับ
ของเหมือนกันเลยครับสีเหมือนกันจะให้ผมทำไม
เราก็จะ
มีเกมไหมครับ
เอาไป
ใครตกได้หรือเปล่าครับ
ใครตกได้ตัวแรกนี้ดีกว่าเราต้องพนันกันแล้วครับใครตกได้เป็นคนสุดท้าย
หนึ่งป๋องไหม
เดินทาง นะ
หนึ่งป๋องเลยครับใครตกใครแพ้หมด
เราย กน้ำชาหนึ่งกระป๋อง
เอาชาสุริสีสิครับ
รวดเดียว รวดเดียวให้หมดนะครับ
นะครับ
มาเดี๋ยวเราจะเคลื่อนทัพไปยัง บ่อปลาผม
ไม่ใช่ครับ
เช็คบ่อ
A few moments later.
คุณเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังครับ
ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว
อันนี้คือใครครับผู้ช่วยใช่ไหมครับ
อันนี้คือผู้ช่วยครับตัวเล็กผู้ช่วย
ผู้ช่วยครับ
ไป
Let's go
เอาไปเอาหมวกแม่
ต้องไปเอากันสั่น
แต่นี่มันมีกัดฟันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ
ถ้าเป็นโกโปรมัน
เนี่ย แต่ว่า
นี่
มันมีกัดฟันแต่ว่ามันก็สั่นอยู่
ถ้าไม่กันสั่นเป็นไงครับมวด
ก็แบบ
เอาไม่ใช่ละอันนั้นคือเอาอะไรมาด้วยอ่ะ
เอาอย่างค่ะ
เกลือหรือเปล่า
อาย
ไปกันเลย เดี๋ยวมาไปเอาเหยื่อกัน
เอาอย่าง
ลืมเหยื่อ พิธีกรกูหายนะบัสมันเป็นพิธีกรเลย ไปแล้ว
เรา
หนึ่งตัว
ตกปลากันนะครับ
เดินไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหวิธี นี่คือทางลัดครับ
วิถีชาวบ้านนะครับ
วิธีทางลัดครับ ทางธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมวัด โอ้โอ้
ซึ่งที่อยู่ในตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับมันคือน้ำชานะครับ
น้ำชาครับ
ใช่ครับในกล่องนี้มีน้ำชาอยู่นะ นั่นเป็นหนองแดงนี่
นี่หนองนี่แหละมีปลา
ใช่มีป่า
เฮ้ยมีปลาจริงด้วย
อุ้ย
แล้วเราก็จะเก็บของปู
อ๋อเขาต้องลงไปต้องรูปจบที่
ปูอุตส่าห์มาปล่อยเราก็กินมัน
นั่นไงปูที่เขาไว้นอกหันปลาหรือยัง เฮ้ยลูกปลาสีทอง เฮ้ยอันนั้นอย่างอะมอดลูกปลาสีทอง
ปลาทองหรือเปล่า
นั่นน่ะ
อุ้ยป่าสีทองไอ้ ป่าทับทีป่านั่นน่ะ
ลูกปลาสีส้ม
ป่าทับทิม
ปลาอะไรครับวัด ปลาอะไรครับ
ปลาทับทิมครับ
นั่นไหนก็
ที่เป็นสีทอง
ไม่ใช่ครับ
ตัวโคตรใหญ่
ที่ทำให้ประเทศไม่เจริญครับ
อะไรจะเข้าไปตรงไหน
ปลา
<laughs>
ปลาปลา
เราจะ
ปลาที่ทุกคนรู้กันนะครับปลานั่นแหละครับ
เราจะ
ปลาสองปลาที่ทุกคนรู้กันอยู่
รับประทานเฉพาะปลาที่ไซส์ใหญ่นะครับตัวเล็กเราจะไม่ทาน เราจะให้มันไปเติบโตนะครับใครได้ตกได้เป็นคนสุดท้ายจะต้องยกรวดเดียวหนึ่งกระป๋อง
แล้วเราต้องยกปลาขนาดใหญ่ต้องใหญ่ขนาดไหนครับคุณมอสถึงจะเรียกถึงนับตามกติกา
เอามือผมเป็นหลักนะครับ4 นิ้วขึ้นไป
4 นิ้วนะครับเนาะโอเค
วัด4 นิ้วถ้าปุ๊บเพราะถ้ามันใหญ่กว่า4 นิ้วผมนี่ถือว่าผ่าน
ชนะนะครับเนาะ
แต่ถ้าเราตกมาแล้วต่ำกว่า4 นิ้วผมก็ถือว่า
ต้องปล่อยไป
ปล่อยไปแล้วถือว่าไม่นับนะครับ
ตอนนี้เราต้องประดิษฐ์เบ็ดก่อนนะฮะตอนนี้
ถูกต้องครับผม
มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับประดิษฐ์เบ็ด
เริ่มต้น แล้วครับ
เราก็
คุณเจถ่ายวิธีการตัดเบ็ดของคุณมอสได้เลย
จะใช้ไม้ไผ่ที่จริงก็หาคันมันแค่ยาวๆนะครับหาไซส์ดูตรงไหนดีวะ
เอาตรงไหนดีวะเอาแบบยืดหยุ่นวะ
เอากูเจอละ
โอ้ได้ละได้ละค่ะ
คมมาก
โอ้โหได้เลยครับ
ได้แล้วครับผม
ฝ่าฟันหอยฮะได้ดีนหัวกูฮะ
ประมาณนี้ครับผม
นั่นแหละครับ ประมาณนี้อันนี้เบ็ดของใครก่อนครับ
ของใครก่อนครับนี่ผมเสียสละให้มึงก่อนเลยกันเจให้ตากล้องครับผม
ได้ครับ
เบ็ดนี้เป็นของตากล้องก่อน
ได้ครับผมครับ โยนไปก่อนครับ
นี่นะครับเบ็ดจะมีความยาวขนาดนี้นะครับ
เบ็ดแบบประหยัด
ใช่ครับ บอกเลยครับ เราการทำเบ็ดคันนี้นะครับ เราซื้อแค่ตัวเบ็ดนะครับ ส่วนม้าเอ้ยส่วนเขาเรียกว่าอะไรคันเบ็ดนะครับ เราหาได้จากทางบ้านเราเองนะครับ
เหมาะกับปลาประเภทไหนบ้างครับเบ็ดนะครับ
เบ็ดอย่างนี้นะครับเหมาะกับปลาที่ตัวไม่ใหญ่มากครับถ้าสัก2-3 โลผมว่าไม่น่าเบ็ดไม่น่าจะไหวครับ
ปลาชะโดไหวไหมครับ
ไม่น่าไหวครับ น่าเป็นพวกปลาทั่วๆไปครับปลาพวกปลาตะเพียนปลาดุกปลาหลิม
นั่นครับ
ปลานิลอะไรพวกนี้น่าจะได้ครับน่าจะได้
ถ้าปลาอะไรที่มันควรตกเลยครับมอส
ประหยัดครับ
ประหยัด
ปลาที่ควรให้ที่ดีกว่าคือปลา
คุณมีวิธีการเลือกไม้ไผ่ยังไงครับคุณหมอ
จะเลือกที่มันเป็นสีเขียว
เฮ้ย
ไอสัตว์
สีเขียว
อันนี้ก็ได้ละอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็ได้อันที่สองแล้วครับสุดยอดแล้วครับอันที่สามครับ อันที่สาม
เอานานานๆต้องเบ็ดทีนะต้องนิดนึง
เรียบร้อยครับ
ต้องอะไรนะเพราะว่า
เรียบร้อยแล้ว
ความทรงจำในวัยเด็ก เมื่อก่อนชอบตกเบ็ดมาก
เราจะทำการบั้งปลาย
<laughs>
มัดตรงนี้ก็ได้
ใส่สายใช่ไหมครับ
บักตรงนี้ครับ
ผมคิดว่าเราจะได้กันกี่ตัวครับคุณบัส
ใช่ หลังจาก2คลิปทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเห็นแต่แฟนคุณมอสแล้วทำไมไม่เห็นแฟนคุณบาสกับคุณเจบ้าง
นะตอนนี้ <laughs> สุดมาแล้ว
คำตอบก็คือ โสดนะครับไม่มีนะครับ
เขาเก็บไว้ที่บ้านครับผม
เขาซ่อนไว้ในป่าหรือเปล่าเขาอาจจะเก็บซ่อนไว้ในป่าหรือเปล่า
เอางี้เลยครับคุณเจ เอางี้เลยเหรอครับ
กินนารีพวกเนี้ย
เอางี้จริงๆใช่ไหมครับคุณเจครับ
แม่ตานีพวกเนี้ย
คุณจะเอางี้จริงๆใช่ไหม
ซ่อนไว้ในป่าแฟนคุณเป็นคนเป็น
กล้วยตานีเลย โอ้
ตอนนี้เราก็ทำการบั้งเสร็จแล้ว
เราก็ทำการติดตั้งเบ็ด
นะฮะ
นี่เขาเรียกว่าทุ่นนะครับ
คุณฮะ ถ้าไอ้ที่ส่งเด็กไปเรียนคืออะไรบัส
ทุนนะครับ
โอ้โหฟาร์ม
ถ้าที่อยู่
ถ้าเอาเนื้อไปอยู่ในหม้อเหรอครับบัสเขาเรียกอะไรครับ
ตุนครับทำ
ถ้าที่อยู่ในดินแล้วครับ
<laughs> ที่ดิน
ตุนนะครับ
ตุ้มตุ้ม
ไอ้เหี้ย
ครับพอใจพวกคุณแล้วยังครับ
ถ้าอยู่ในรัฐสภาแล้วครับบัส
เดี๋ยวสักแป๊บเราจะมานะครับ
ไอ้เหี้ย
ที่จะมีเสียงวี่วอวี่วอมานะครับ
สักแบบ รถจะมาแล้ว
แล้วเขาจะถามว่าสวัสดีครับคุณจะได้ยินว่าคุณเจอยู่แถวนี้ไหมครับ
ไม่รับพูดถึงกฎหมายนั่นแล้วบ้างนะครับว่าที่อะไรนะที่ครูอ่ะนี่อันนี้มันครูไง อะไรนะห้ามเผยแพร่อะไรนะ
อ๋อผมบอกว่าครูเงินเดือนน้อยครับวิธีทำเนี่ยทำยังไงดีถึงรักษาภาพลักษณ์ได้ก็อย่าไปเผยแพร่มันครับอย่าไปลง Facebook ครับวิธีแก้ปัญหาสุดยอดมากเลยครับ
ไม่ต้องบอกใคร
ใช่ครับคือ
เป็นความลับเลยล่ะ
ใช่ครับมันจะไม่มีครับถ้าเราไม่เสนอพระนำเสนอ
ก็ได้เลย
นี่ก็ได้เลย
ผมจะมัด โดยใช้เงื่อน
เงื่อนครับไม่ใช่เงื่อนครับ
เงื่อนผูกซุงนะครับ
แต่ดูแล้วคุณว่าไม่น่าจะเงียนได้นะครับเนี่ย
ตอนไป สอนเด็กลูกเสือแบบนี้นะครับ ให้คนบัญญัติลูกเสือครับ
ในขณะที่เราถ่ายคลิปนะครับเรา รับวัคซีนรับวัคซีนคนละ3 เข็มแล้วนะครับผม
เราสวอปจมูกมานะฮะ
และเราสวอปจมูกเรียบร้อยทุกคน
สว
ขึ้น2 ขีด
อป
ขึ้น1 ขีดกันทุกคนแล้วนะครับ
นะฮะ
นี่เราทำตามมาตรการการถ่ายทำทุกอย่างนะครับ
สคบสคสสคสอย่าเข้านะครับ เรามาลองมาดูวันนี้ว่าจะได้แดกกี่ตัวฮะดื่ม
ถ้าไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้ก็ไปซื้อตลาดมาแล้วฮะไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นความลับเราแตกครับ
เห็นในถังครับจริงๆแล้วเรามีปลาแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใครเป็นคนเอาแป้ง
ใช่ครับ
มัดถือหน่อยสิ
มา
ใคร
เอามาทำไม
แป้งโกกีครับ
เราจะเอามาทำการหมักปลานะครับ
เราเอาเกลือมาด้วยครับ
ตอนแรกว่าจะทำชาบูด้วย คือเราไม่ซื้อครับผม เพราะเอาไม่มีตังค์
ครับเราจะเอาเกลือเนี่ยแหละผสมกับซอสหม่าล่านะครับนี่แหละครับ ที่เราไปหมักกันหม่าล่าเกลือฮะแล้วก็แป้งโกกิฮะ
มีแต่ มีทำนี้นะครับแล้วเราขอเอาคำพูดของอาจารย์ ยิ่งศักดิ์มาครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
นั่นแหละครับเล่าประสบการณ์ตกปลาเลยครับมอส
เมื่อ50 ปีที่แล้ว
50 ปี
เด็กไหมเดี๋ยว50 ปีแล้วมึงยังไม่เกิดครับคุณมึงยังไม่ตายจากชาติที่แล้วครับ
กูจำได้กูไปตกที่นู่นนะมอสไอ้ที่มันมีคนตายอยู่อ่ะอ่างเก็บน้ำนู่นนะ
ตายทำไมครับ
ไม่รู้จะมีคนตายแล้วมีปูกินมันอยู่ตรงนั้นแต่มีปลาเยอะไง
ปรากฏว่าคุณก็ไปเจอกับสิ่งลี้ลับ
ครับได้ปลามันตัวหนึ่งครับ แล้วก็กลับบ้านครับ
เสร็จแล้วครับตอนนี้เรา
โอ้ได้แล้วครับหนึ่งอันครับ
เมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะ เคียนเคียน
ครับ
ให้เคียนเคียนนี่เป็นภาษาเหนือเคียนนะครับสำหรับภาษาเหนือเวลาเคียนก็แปลว่า หมุนมัน
อ๋อหมุนให้มัน
หมุนให้มันติดกับด้ามนะ
ลงไปครับ คุณมอส
ตอนนี้ก็ถึง
กูจะตกหนองไปเนี่ย
ปฏิบัติการล่า
แต่อันนี้ใส่เหยื่อหรือเปล่า
อันนี้เป็นอาหารนะครับปลาที่เราจะตกเนี่ย ในบ่อเนี่ยส่วนใหญ่เป็น ปลาที่มันมังสวิรัติ ไม่ทานเนื้อไงครับผม
นั่นคืออะไรครับ
อันนี้คือข้าวผสมกับรำ
รำครับอารัมหรือเปล่า อารัมมันจับหรือเปล่า
รำก็น่าจะเนี่ยครับเราผสมรำปุ๊บแล้วก็มีโอกาสที่จะจับได้
แต่คนไม่รู้ครับอารัมคือ RV ฮะ
เดี๋ยวเราจะทำการเซตเบ็ดของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
นะฮะ
หลังจากนั้นก็จะถึงราวัน ไฟ
ไฟ ตอนนั้นไฟยังไม่จบเลย
หลอนหลอนหลอนมากนะ
ล่ะตอนนั้นจำไม่ได้อีกแล้ววันนั้นนะฮะ
เอา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไฟ
จำได้แน่
เบียร์บอม
เบียร์บอมเป็นไงล่ะ โอ้ยเกาหลีทำไมกินไม่ได้แค่เบียร์บอมแค่นี้พอกินไปเท่านั้นแหละเป็นไงเพื่อน
ถึงกับบอกไม่ไหวนะ
เบียร์นี่ของมึงกันแล้วกันมันอยู่ที่ความสามารถนะครับผม
นี่ความสามารถของเรานะฮะเล่าถึงอะไรนะครับ การตกเบ็ดของสามก๊กนะครับว่า
มันมีด้วยเหรอครับ ไม่แต่ถ้าในประวัติศาสตร์มันมีเหตุการณ์ตกเบ็ดจริงๆครับก็คือเหตุการณ์ของเจียงไท่กงนะครับมาสิ่งนี้คือนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตะขอเบ็ดตรงนะครับ เขาบอกว่าที่จริงเขาไม่ได้ตกปลาครับแต่เขาจะตกราชา
อาชาเลยฮะ
ใช่ครับนั่นคือเขาพยายามตกโจ้อ๋องนะครับเพื่อให้โจ้อ๋องรับเขาเป็นคุณเป็นเสนาบดีนะครับ
วิชาประวัติศาสตร์นะฮะ
พูดง่ายๆก็คือ ตกเบ็ดเพื่อให้ ผู้มีปัญญามาถามนะครับว่าตกทำไม
ผู้ปัญญาเดินเข้ามาตกน้ำเพื่อ
นั่นเอง
ว่าทำไมไม่ไปซื้อที่ตลาด
ให้มึงถาม กูตกเพื่อให้มึงถามไปเลย
ตกเพื่อให้มึงถามก็อารมณ์ประมาณนั้น
โอ้โห
เราจะมาประชันกันระหว่างผมและคุณบาสราวัน
ไฟ
เรามาดูกันนะครับว่าระหว่างผมกับคุณบาสใครจะได้ไซส์ใหญ่กว่ากัน
ว่าถนัดไหมครับเรื่องไซส์
ปลาอาจจะไม่ถนัดแต่ไซส์คอ
อ๋อไซส์คอคุณแมวหรือไซส์คอสาวที่ไหนครับ
ใส่คอปลาครับ
ตัดออกนะเจเดี๋ยวเด็กดูเยอะตัดออกนะอันนี้
ใส่คอปลา นี่ฮะเราก็จะรอ ปลากินเหยื่อนะครับรอ
A few moments later.
เซียนบัตมือปิดไว้ฮะเซียนบัตอย่าลืมฮะอย่าลืม เซียนบัตยกไปแล้วฮะตอนนี้ไม่ไหวแล้วเซียนบัตต้องเติมฮะ
ว่า
โดยเสบียงมาแล้วเซียนบัตส่งเหยื่อลงน้ำไปแล้วฮะผมก็ปักไว้ตรงนี้ฮะ
บัสบอกว่า
ถ้ามีโต๊ะที่กูนั่งนอนตรงนี้นะ
ก็ถาม
บัตจบแล้วเฮีย ตันหรือเปล่าตะกี้อะ บ่ตัน
ก็หัน
ตอดหรือเปล่า
มันตอดได้
เออ
โอ้ย มันจบแล้ว
กูบอกแล้ว
เอาเลย
กูบอกแล้ว เชื่อกูดิ โอ้ย วัดอย่าหลุด วัดอย่าหลุด เก็บ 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 วัด วัด เก็บปลาให้วัด วัด ขึ้นไป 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 กูบอกแล้ว เซอร์ไพรส์ motherfucker
เอา
โอ้ ตัวใหญ่ด้วย ประเด็นคือกูติด กูไปไม่ได้ โอ้โห ของจริงว่ะ
ของจริงว่ะ
โอ้ บอกแล้ว บอกแล้วมันไม่ตอด มึงเชื่อกูไว้ไอ้บอส กูบอกแล้ว
บอกแล้วใครได้คนสุดท้ายยกหมดขวดด้วยนะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห หนึ่งฝ่ามือ เซียนวัด โอ้ จริงว่ะ
ได้ไหม
โอ้โห
เกินนะครับ เกินนะครับ ผ่าน แต่ 4 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ผ่านนะครับ ลูก ตัวนี้ผ่านนะครับ ตัวนี้ไป กูดี กูเดินไม่ได้
นี่ครับ ที่เซียนบัสจับได้ครับ หายใจดึกๆๆๆอยู่เลยฮะ
หม้อซะดีๆ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่คุณเป็นคนแรก
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีใจมากครับ นี่ เราจะกินโต๊ะต่อไง จะหาจะบับกินเขาว่าหาโต๊ะได้สองตัว เขาย่อมโต๊ะได้สักตัว
โอ้ ของบัตรกระตุกอะ ของบัตรกระตุก
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้
อย่า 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 อย่า
หนึ่งฝ่ามือว่าได้หนึ่งฝ่ามือเหรอ
ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์มาเห็นปลาเลย
เฮ้ย น่าจะฝ่ามือวันนี้ ป๊อปน่าจะ
โอ้ ตัวที่สอง ปลดแอกแล้ว ปลดแอกแล้ว
ไอ้รอดแล้วไอ้เจไป
ป้าจะต้องเตรียมเบียร์ให้เจแล้วล่ะ
โอ้ย ไหล <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ตัวที่สอง
เรียบร้อยครับผม ไม่ได้กินน้ำชา รอด
ตัวที่สาม
ตัวที่สามนะครับ เป็น
เหยียบไปน้ำเด้อ
หอมด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
บัสบอกไอ้สัตว์ก็ไม่อยากแพ้ รอด
มะม่วง
ผลประกอบการของเรา
เป็นไงบ้างฮะ
ได้สามตัวนะครับ คุณบาสได้หนึ่งตัว ผมได้สองตัว
กูไม่ได้สักตัวเลยฮะ
แต่คุณเจไม่ตัวตาม
กฎกติกาฮะ
ตามที่เราตั้งกันไว้ ก็คือคุณต้อง
ดื่มน้ำชา
ดื่มน้ำชาหมดนะครับ ในเฮือกเดียว
ต้องหมดแล้วนะ
น้ำชาสำหรับความพ่ายแพ้
หมดเลยครับคุณแมว
ค่ะ
โอ้โห ดูดิ
ฟังเสียง อ้าว น้ำชาอะไรมีความซู่ซ่า
เอาละ
เฮือกเดียวกะ
เฮือกเดียวนะครับ
มาเลยฮะ
น้ำชาของความพ่ายแพ้
แดก
ราวัล
เพื่อขงเบ้ง
ขงเบ้ง แดกเพื่อขงเบ้ง
ตะวันลับ ปลายังไม่แดกสักตัวนะฮะ โอ้โห จัดไป ไฟ
อือหือ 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 ยังครับ ผมให้เวลาพักได้เพราะมันเย็น
โอ้โห ขึ้นคอเลย
อือหือ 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 ยัง
รีแอคชั่นคนดูเลย
ยัง
โอ้โหเดี๋ยวเขี้ยวมากเลย
ไม่มีการคัดนะครับ ถ่ายชัดถ่ายรัวๆนะครับ มึงจำตอนที่กูได้เบียร์บอมได้ไหมครับผม เนี่ยมึงไม่แพนกล้องหนีเลยครับ เหลือ 3
โอ้สุดยอดแล้วนี่มัน
เหลือแล้วครับเหลือ1 นาที อะเฮือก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 
ผมว่าคนนี้ที่เจ้าแค้นใช้ได้
ได้แล้วครับ เกมต่อไปบ้านคุณเจอแน่
เฮือกอะเฮือก
ผมไม่แพ้ครับวันนี้ผมก็ชนะครับเพราะตามกติกาใครได้คนนั้นชนะครับ
โอ้ย
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
สุดยอดครับปรบมือปรบมือปรบมือเยี่ยมครับเยี่ยม
จัดไปแล้วฮะอ๋อขอบคุณ
นี่คือผลประกอบการนะครับผม ปลานิล3ตัว ในอ่างน้ำอันเล็กๆนะครับ
หน้าที่ดินแดนห่างไกล
เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเข้าครัวกันนะฮะ
ต่อไปก็
ชื่อช่วงว่าครัวอะไรครับคุณแมว
ครัวแล้วแต่แมวครับ
ครัวแล้วแต่แมวครับใช่ครับ
ว่าแล้วแต่แมว
เดี๋ยวจัดไปครับ
เดี๋ยวเราดูว่าปลาที่เราได้จะไปเป็น เมนูอะไร
ครับพวกเราทำหน้าที่ตกปลาส่วนคนทำหน้าที่ปรุงอาหารคือคุณแมวครับ เชฟแมว
เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเตรียมนะครับ
ผมแบบสไตล์ปลาทั้งสองตัวปลานิลสองตัวก็ได้กลับสู่ดวงดาวปลานิลไปแล้ว
เราส่งอีกตัวไปดาวอังคารแล้วเมื่อกี้ ให้คุณยายหรือเปล่า
อีกตัวหนึ่งก็ส่งไปให้ห้องครัวนะครับ
ครับ เพื่อให้ใช่ไหมครับ คุณแดกใช่ไหมครับ
ก็ให้
ปรุงอาหารให้คุณแดกครับ
นะส่วนอีกสองตัวนี้เราจะทำการหมักเกลือ
ครับ
และก็ย่างมัน
ด้วยสูตรพิเศษ
ด้วยสูตรพิเศษ
หมาล่าอีกแล้ว
ตรงนี้คือกระมัง
เอาคุณนั่งด้วยฮะ
สูตรของเราก็มีเกลือนะครับ
เกลือครับ
แป้งโกกิเพื่อให้เกลือเนี่ยมันยึดติดกับตัวปลา แล้วก็มีซอสมะลาสูตรพิเศษ
สูตรมันนั่นครับ
ไหนคะสูตรพิเศษเนี่ย
คิดเองครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะนำตัวปลาออกมา
จับน้อนลงมานะครับ
ใส่ซอสมะลาให้มันอยู่ข้างในสุดนะครับ
คำธรรมดา
โอ้โห โอ้สูตรใหม่ฮะ เดี๋ยวกับลูกมาดูเลยฮะ
โอ้โห
โอ้โห
สองตัวเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
คือสูตรพิเศษนะครับ
ใส่ถุงมือด้วยนะฮะ
ใส่ถุงมือ
ไม่เหลือสูตรธรรมดาให้แดกเลยเหรอคะ
นะครับผม
แบตจะหมดแล้วฮะตอนนี้
แบตจะหมดนะ
แบตกูก็จะหมดแล้วฮะไม่เป็นไรครับต่อไปนิดนิดหน่อย
ออร์แกนิกนะคะออร์แกนิก
แดงนะฮะ
เราก็เอาแป้งโรยลงไป
โกกีหรือเปล่า
แป้งโกกิถูกต้องครับผม โรยลงไปต้องถือหน่อย
นะครับ ผู้ช่วยครับ
เพื่อนเจลนะ
ผู้ช่วยผู้น่ารักครับ
แป้งโกกิโรยลงไป เราจะไม่เอาขี้มันออกนะครับ
เอาออกสิ
เพราะว่า
มันจะขม
เอา
เอา
ขมมันสิครับอร่อย
คุณต้องเอาออกครับ เพราะมันตายไปแล้วครับ
โอเคงั้น
หมักไปก่อนครับไม่เป็นไรเอาเกลือใส่ด้วยเฮีย เอาลืมไปไม่ใส่เกลือนี่หว่าแดกไม่ได้ก็ลงหลุมฮะ
เราต้องระวังนะครับเวลาคลุกมัน
ครับ
เราจะต้องระวังเงี่ยงมัน
ไปเรียนสูตรมาจากไหนครับ ตำบลอมก๋อยหรือเปล่า
คิดเองครับ
ใส่พริกเองอะใส่เกลือเยอะนะฮะมันแดกไม่ได้ฮะมันมีเพียได้อยู่
เราจะได้ความหอมจากเกลือกลิ่นมะลานะครับ
กลิ่นมะลาหอมฉุยนะฮะ
กูจะให้มันหอมๆนะครับ
ครับ
หอมอะไรคะหอมขี้
หอมใช่ครับหอมขี้ปลา
เออฮะสูตรธรรมชาตินะฮะ เราจะปิ้งมุ่งไหนครับ
เดี๋ยวเราจะย่างตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวทีมงานบัสเตรียมก่อไฟหน่อยนะครับเพื่อน
ทำป่าอบฟางเหรอ
ก่อจากไหนวะ
ทั้งหมาล่าทั้งอบฟางนะฮะตอนนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วฮะ
ลำดับต่อไป
อันนี้คือผู้รับประทานฮะอยู่ข้างหลังฮะก่อไฟฮะใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับลำดับต่อไป
ครับ
ไปจากไกลตีนก่อนนะครับ
ครับ โอเคครับมาชาร์จเถอะครับมอส
ต่อไปเราจะทำการเสียบ
นี่ว่าใส่ตะไคร้เหมือนแมวใช่ไหมตะไคร้ยัดปาก
สักอย่างเลยมันเนอะ
เออไส้ก็ไม่
เราไม่ใส่ตะไคร้นะครับ
ไส้ก็ไม่ออกครับเสียบปากดินเลยฮะ
เอาไส้ออก
เออพอกครับพอกผิวฮะเกลือหม่าล่า <laughs> เกลือหม่าล่าด้วยฮะเลยจะเชื่อแล้วไฟก็ดับฮะเราต้องทำฐานเนี่ยฮะเราไม่มีฐานฮะ เสียบเข้ามาเออ <laughs> งูเป็นไรแล้วเราจะมารอดูผลลัพธ์ว่าเราจะแดกได้หรือไม่นะฮะ
A few moments later.
เวลาตอนนี้ก็ผ่านไปในประมาณหนึ่งตอนนี้
ปลาเราก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วฮะ
เป็นรูปเป็นร่าง
โอ้โหเราจะได้แดกกันแล้วฮะตอนนี้หรือเปล่า
เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับ
ปลาหมักเกลือแล้วก็ผสมกับขี้ปลา
สูตรมาล่านะ
ไปดูกัน
เมื่อกี้ทำการโยนอะไรมอส
ที่ผมได้ทำการโยนฟางนะครับให้ปลา
เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มันจะสร้างพวกสาหร่าย
มันสร้างคอลลาเจนด้วย
สร้างสาหร่ายสร้างอะไรต่างๆปลาพวกนี้ชอบทานครับ
ครับ เมื่อกี้เราก็ปลาของเราก็เสร็จแล้วละเป็นที่เรียบร้อย
เราจะให้เด็กนะครับ
<laughs> เต็มตาครับเต็มหัวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ตัวเล็กตัวนั้นก็ได้ชิมก่อนน้องเดี๋ยวชิมเหรอรสชาติเราบอกรสชาติด้วยเป็นยังไง
นะฮะ
อันนี้กินมาได้
อันนั้นเป็น
กินไปได้ <laughs> ดูได้โอ้
อันนี้กินมาได้นะทิ้งเลยเพราะมันเป็นเกลือเกลือ
เคลือบเกลือด้วยฮะ
ข้างใน
มีครีด้วยนะครับครีของมัน
สูตรเชฟมอสบอก
แกะให้เก็บให้ร้อนเป็นเกลือ
ก็ไม่เอาออกเลยนะฮะ
ร้อนๆเลยนะครับร้อนเลยนะครับน้องชิมดู
ชิมเนื้อ
ชิมเนื้อมัน
นี่ฮะเนื้อโอ้โหขาวๆอวบนะฮะมับเก้า
รสชาติเป็นยังไงครับผม
นี่ก็สตันเลยนะ
รสชาติเป็นไงครับ
นี่เราลองกินฟังนี่
ฟังอยู่
เอาละคนชิมครับผู้ชิมฮะ
เดี๋ยวผมลองชิมนะครับ
น้องโมเดลครับมอสลองชิมฮะ
เค็มๆอร่อยๆมันเนาะ
เป็นไงบ้างครับคุณบาสลองชิมกันครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อไปทำไมควรเอาขี้ปลาออกก่อน
ผมว่าอร่อยนะครับสำหรับผม
มันผมแบบ
แมวว่าไงครับ
ฮะ
ชิมนะครับ
อร่อยอร่อยแต่ขมนิดหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อยขมนิดๆ
กี่คะแนนครับรอบนี้
แต่ปลามันสดดี
ปลาสดมาก
<laughs>
ใช่ปลาสดมากนะครับ
เนื้อมันก็เลยแบบอร่อย
ซาซิมิสดเลยนะฮะ
เนื้อมันเลยอร่อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองปลาอีกตัว
ครับ
นอกพอผ่านตัว
แม่โยบอกทำไมเราไม่เอามา3ตัวเลยล่ะครับวะ อีกตัว เอาไปให้คุณยายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ
อีกสองตัวนี้เราทำคลิป
ครับ
กรอบมันออกโอ้คุณดูนี่มันแดกไม่ได้นะมันเค็มนะครับผม
โอ้โหดู เป็นสูตรหมัก
ทานไม่ได้นะครับมันเค็ม
หมาล่าไหมฮะ อันนี้อีกตัวฮะ อ้ำ
มองกล้องครับมองกล้อง เป็นไงครับบอกรสชาติสิ อันนี้โอเคมั้ย
อันนี้โอเคครับโอ้ ขอบคุณครับโอ้โห
ปรบมือครับผม
ตัวที่สองอร่อย
ตัว
ตัวสอง
กว่า
ที่สองอร่อยกว่าตัวแรกนะครับตัวแรก
โอเคครับ โอ้โห
โอเคถือว่าผ่านเนาะตัวที่สอง
ผ่านครับผ่าน
ผ่านนะครับ ยังไงก็
ฝากอะไร
ฝาก
ฝากอวยพรปีใหม่นะครับ
ช่วงนี้ก็จะใกล้ช่วงสงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์แล้ว
นะครับก็ อย่าลืมนะครับวิถีแบบนี้ง่ายๆชิวๆนะครับไม่ต้องออกไปไหนห่างไกลจากโควิดด้วยนะครับ ก็ปลอดจากคนอื่นเนาะไม่ต้องอยู่กับคนที่ว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับก็มาอยู่กับแบบกระท่อมปลายนาอย่างเงี้ยยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์
กดแชร์
กดไลค์กด
แชร์
แชร์กด Subscribe
กด Subscribe
นะครับ
Channel นี้ด้วยนะครับผมและเราจะมีคลิปที่น่าสนใจอื่นๆให้ติดตามอีก
อุ้ยมดกัด
มากมาย วันนี้ก็ขอ ปิดคลิปเท่านี้นะครับผม
คุณแมวขอคำคมหน่อยครับ
คิดไม่ทัน
คำคม
คำคม
กิน
ปลา
เออครับ
อะไรดี
วัด
คำของผมนะครับปลาที่ควรปลาให้จะให้ดีต้องเป็นปลาที่ไม่อยู่ในสภาขอบคุณครับ
ครับ <laughs> จบ
ตบมือ
เอามือ
โอเคครับผมยังไงก็ขอปิดคลิปกันเท่านี้เพราะเราก็เริ่มหิวกันแล้วอ่ะโอเค
ครับ วับ
มาแดกกันนะครับ